สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม SPARKER นะครับผม โอเค เรามาต่อเลยนะฮะ เออก็มีข่าวดีจะมาบอกนะครับ คือตอนนี้ผมปิดเทอมแล้วครับ เย้ แปะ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  เราก็จะมาต่อกับเกมนี้กันเลยนะครับผม โอเค เล่นไงวะ ไม่ได้เล่นตั้งนานละ โอ้ ไปเลยน้อง เข้าตรงกลาง
Tight.
เอ้ยเดี๋ยวตัง เดี๋ยวค่อยเก็บ ไปครับจังหวะนี้ ลุงกับป้ามาจูจีอะไรกันวะ ปึ๊บ เฮ้ย ปล่อยนกปล่อยปลา ทำบุญ ทำบุญ
Whatever.
หลบไป โอ้โห มาปิกนิกอะไรกันตรงนี้ เอ้ย จุ๊บ เอ้ย จ้า เออเอ้ย ไอ้เหี้ยขึ้นดิ โอเค ไปดิ ไปดิ เอือ เออ ลุงกับป้ามึงยังไม่ไปอีกเหรอ อึ๊บ เออ จะ เอือ โอ้
Bonehead.
เอ้ย ดีๆหน่อยหนู เออ ทำดีลูก เอ้ย จะ อ่ะ อ่ะ อ่ะ
Bonehead.
นอนติ่งไร กูรีบ จะไปกู้โลก เออ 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 เออ
Hey.
ทำไมตายเยอะจุงกระเบย ไม่เข้าใจ โอ้ เดี๋ยว
Bonehead.
ต้องทำไงวะ ฮึบ เออจะ อ่า ฮึบ โอ้ยสัตว์เอ้ย ฟิป ต้องฟิป อ้อ โอ้โห ดูโปร ไม่โปรแล้ว อ๋อ ไปครับ
Nice.
ขึ้นไป speed check เมื่อกี้ เออเอ้ย ขึ้น ขึ้น เออ checkpoint ลุง อุ้ย ลุงหรือป้า ลุงละมั้ง โอ้ย ภูเขาถล่มทลาย โอ้ เออ ลุงลงไป อึ ตายด้วย <coughs> เฮ้ย หินถล่ม โอ้จะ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 อ่าเป็นไง การทรงตัวเป็นเลิศ โอ้โห เป็นเลิศ กูตายไปกี่รอบละ เออ ยกหน้า เข้าใจ สามนาทีกว่าๆคิดคะแนนสิครับ โอเค ต่อเลยครับ จังหวะนี้ <coughs> ก็ปิดเทอมแล้วครับ อื้อหือ ดีใจครับ โอเค ดีใจมาก ตรงลงไป ไอ ไอส้มอีกแล้ว โอ้ โอ้ เออ อ๋อ รอพี่ด้วย น้องส้มจ๋า เออ น้องส้ม ไฟฟ้ามาหานะเธอ โอ้ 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 มึงอย่ามาพังกันตรงนี้ กูจะตามไอ้ส้ม น้องส้ม รอพี่ก่อน พี่ตามน้องมาแล้ว ตัง เออ ทันแล้ว ทันแล้ว จะทันแล้ว จะทันแล้ว กูจะฟิป กูไม่ฟิปแล้ว กูจะตาม เอ้ย ไปดิ น้องส้ม ไปแล้ว ไปแล้ว แตกแล้ว ตัง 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 เออ เก่าเกมปะล่ะ เอ้ย โอ้ย รอกูก่อน ไอ้ส้ม โอ้โอ้ย พัง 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 checkpoint รอกูก่อน น้องส้มจ๋า โอ้ ไปสิ โอ้ ยาวๆอย่างงี้นะถึงเส้นชัยแล้ว เอายังเหรอ ถึงแล้วเนี่ย ยกหน้าเข้า ตายในเส้นชัย ได้บ่ ไม่ผ่านด้วยนะ โอ้ย จะเอาหน้าเข้าเส้นชัยอย่างงี้เขาก็ไม่นับเว้ย เออเออเออ ไป โอ้ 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 โอ้โห อึ๊บ นี้ไป โอ้ โอ้ เอ้ย ทำไม ทำไมมันลอยได้ เอ้ย เอ้ย เมื่อกี้คุณเห็นไหมครับ เมื่อกี้ผมเห็นมันลอยได้ มอไซค์เราลอยได้ ไม่รู้สินะ เริ่มด่านใหม่เลย ส่วนตังเดี๋ยวค่อยตามมาเก็บทีหลังแล้วกัน มาสัมภาษณ์อะไรกันที่นี่เนี่ย ที่ไหนวะเนี่ย เออ ลองลงไป checkpoint ลงมา อึ๊บ อ้า เออ ไอ้จำ เออ ผมรู้แล้วครับ แอบ แต่จริงๆมันไปข้างล่างได้อะ โอ้โอ้โอ้ย เอ้ยตัง เออ ถือว่าตกลงมาแบบคุ้มค่าทุกนาทีดู TV สีช่องเจ็ดถุยโทษ ไปครับขึ้นขึ้นขึ้น checkpoint เออได้อีกห้าร้อยครับอืมโปรจิมโปรจิมจิมจังหวะนี้ ให้เออตังโอ้ยไอ้จำ เกาะเกาะ เออไปดิ โอ้โห กูโดนเออเมื่อกี้ตกน้ำ กูโดนแด้งหลังตายคือกระดูกมึงมีหรือเปล่า ถามจริง โอ้โอ้เออไม่ล้มด้วยเป็นไงล่ะ เออ เออไป เออจะ เออ มันต้อง มันต้องเบรกหรือเปล่าอุ๊บแบบนี้ฮะเดี๋ยวดูเดี๋ยวดู แบบนี้อ่ะ สต็อป เออ ไม่ถึงกูโชว์ฟีบโชว์ฟีบนี่หนึ่งที แล้วก็ลง เออ เออเออเอาเอาเฮียไม้ทิ่มขาตาย โอ้โห เออหัวกระแทกตาย ไปเล่นกล้ามมั่งนะทำไมรู้สึกตัวมึงอ่อนมาก แบบไม้จิ้มขาตายอะไรเงี้ย ลงมา ตังตัง โอ้โอ้ไม่ถึงแล้วโอ้ ไอหัน ข้ามไปครับข้ามไป เราเรียนทฤษฎีครับ กฎของโมเมนตัม อยู่กึ่งกลางเอือชนกับเพดาน โดด กฎของโมเมนตัมครับกฎของโมเมน ในเฟสเฟ่ไม่ใช่แล้ว มาเลยเป็นไงโมเมนตัม บอกแล้ว อุ้ยชิบหายเอือ โอ้คิดว่าต้องมาโมเมนตัมใหม่ ค่อยยังชัว โอ้ย เมื่อกี้มันชนมอไซค์นะเว้ย คือมอไซค์มึงโดนชน แล้วมึงต้องตายด้วยใช่ไหมครับ ตั้งหัวไปมงพอดี ไง มีสโลว์ด้วยไงล่ะ เข้าเส้นชัยไปแล้ว เย่ พุ่ง เนี่ย ผมไปกินข้าวมาแล้วก่อนแคส แล้ว โอ้โห ต้องเก็บดาว อ้าว ด่านนี้ยังไม่เล่น เล่นต่อครับ เล่นต่อ <coughs> เออ ใครปิดเทอมแล้วมาครับ ยกมือครับ โอเค ผมผมเพิ่งปิด เมื่อวันศุกร์นี้เอง วันศุกร์เพิ่งสอบวันสุดท้าย โห ก็ หลังจาก อ่านหนังสือมา หรือเปล่าก็ไม่รู้ ไปสิเฮ้ย อย่าไปครับ โอ้น่ะ เออจื๊บโอ้ อุ๊ย อะไรคุณตำรวจ หัวตำรวจ ออกไป อย่ามายุ่งกับผม อย่าไปกู้โลก ไปสิเฮ้ย ตังใช้ได้อยู่ แล้วก็ แล้วก็ เอือ ลงท่อ ลงรูครับ รูเยิบอะไร ทำดี เช็คพอยต์ อุ้ย โหสูงปะล่ะ ไปแล้ว เอ้า ไปสิ เออ หัวมุม ตัง ได้มาห้าพัน ไฟไหม้ครับจังหวะนี้ รถไฟคว่ำ ชิงกันเซ็น อึ๊บ เอ้ย เอ้ย เอื้อ ข้าม ข้ามดิ อ่า ไป คันหัวแบบ ต้องเบรกครับ เบรก เบรก นั่นน่ะ โอ้ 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 จะทับกูหรือเปล่า โอ้ เออ ห้าร้อยครับ ใครมาคุยโทรศัพท์ข้างบน รถเบรก สปีดอัพ ไปแล้วจังหวะนี้ ไปแล้ว ข้างบนมีอะไรวะ ไปครับ สู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้น โอ้โอ้จ้าเป็นไง โบโบ ที่ผ่านมาเยอะ เจ็บมาเยอะ อ๋อผ่านไปแบบหล่อๆต้องฟีบอย่างนี้แล้วก็เอือ โอ้ย ต้องกูต้องมาขึ้นใหม่หรือเปล่า โหต้องมาตรงรถดิฟใหม่เลย เออ เย่ มันต้องมาชูแขน เออจุ๊บไปครับแม่นแหวน ไปสิต้องเอาล้อหลังจุ่มมาขับเคลื่อนล้อหลังเอ้ยเบรกเบรกเบรกอ่าเป็นไง เก๋าเกม โหแม่งจะหมดสองนาทีแล้ว เอ้ย เอ้ยขึ้นไป เย่ ต้องฟิปฟิปหนึ่งที ต้องโชว์ความเซียนอ่าก็ไปครับ อ่า เออ checkpoint ครับใช้ได้อยู่ ปึ๊บ โอ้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  โอ้ผ่านไม่ได้ครับ ผ่านไปได้หรือเปล่าเออ ใครเขาวางล้อไว้ตรงนี้วะ โอ้เป็นคนที่ใส่ไม่ดีเลยชอบล้อ ถุย ลงไป จังหวะนี้ เออเป็นไง เก็บกลาง <coughs> ยกหน้าเออเป็นไงโอ้แหลมแมวจิมจิม จะได้กี่ดาววะ สอง โอ้ยอ่อนจิมจิมเบย ขาดอีกสองดาว เราต้องมาตามล่าหาน้องดาวแล้วครับ ด่านไหนที่เราได้ดาวน้อยๆมั้งวะ ด่านนี้แล้วกันจะถึงสี่ป่าวะเนี่ย อันนี้โค้งแม่งหมื่นสอง โหท่อแม่งแพง เอาล้อเผื่อมันจะเพิ่มความยึดเกาะ ถนนอะไรอย่างงี้ยึดเกาะยึดเกาะแล้วคนอยู่ในเกาะอะถุย ไม่เกี่ยว เกาะน่าจะยึดเกาะอันนี้ก็เกาะเกาะเกาะเมียกินนี่สบายที่สุดครับ คนละเรื่องเลย ไปครับจังหวะนี้ น้องแดงแรงน้องแดงครับ รถไฟฟ้ามาหานะเธอ ด่านนี้ต้องได้สี่โอ้รถไฟปั๊มโอ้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 ยกูก่อล้อกูก่อรถเอือ ไปครับ ไปครับ แหวน เออไม่มีเกาะรถครับเกาะลงเกาะรถอะไรไม่รู้จักรู้จักแต่เกาะเมียกิน ไปครับ จุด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 อ่าไง ผ่านไปได้แบบหน้าตาดี อ่ะอ่ะไง วันนี้แหละแค่ทีเดียวเท่านั้นแหละที่ล้มอ่ะ เฮลิคอปเตอร์ ตังตัง ตัง โอ้ย เฮ้ย อัน อันจะ ผ่านมาแล้ว อึ๊บ สะพงสะพานพังหมดครับจังหวะนี้ โอ้ จากอะไรเนี่ย โฟมหรือเปล่ามันพังง่าย อย่าออกไปลุง ตัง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 เออ ตายเพราะความโลภ เออ อุ๊ อันนี้ตายเพราะความโง่ครับไม่ได้โลภ โอเค กูไม่โลภแล้ว ไป เออ เย่ เฮ้ยเส้นชัยเส้นชัยเส้นชัยเออสี่ถึงไหม สี่ดาวถึงไหม สองสามสี่เย่ขาดอีกดาวหนึ่งรู้สึกเราจะได้เล่นด่านใหม่ฮะเดี๋ยว มันจะกระพริบทำถ้วยอะไรฮะ เย่สี่อ้าวกดอะไร อ๋อโทษครับกดผิด อะไรบวกดูแบบ อ้าวเราเล่นอันนี้ได้แล้วไหนลองหน่อย คืออะไรวะ แหวน นี่คืออะไร เอื้อ เอื้อ โอ้ย กูต้องทำไงวะ เอื้อ กูจะถอยสุดขอบฟ้า พุ่งเลยครับจังหวะนี้ อึดจึบ เอื้อ เอื้อ เออ โอ้ย กูไม่เล่นแล้ว ไอ้สัสเอ้ย เอ็นเลย โอ้โห กูไม่เล่นแล้ว ไว้ ผมแรงกว่านี้ผมจะมาเล่นละกัน มาด่านนี้ต่อเลย เฮ้อ เซ็ง ไปครับ แหวน ขึ้นไปครับ ขึ้นไป เออ ไปดิ เฮ้ย รอ รอพี่มตัดริบบิ้นเหรอ ไปดิ เออ โอเค คุณขวดตำรวจอีกแล้ว ตกไป ขึ้นไปสิ เออ ต้องลงรูอีกแล้วครับ สำหรับใครที่งงว่าผมมาเล่นด่านเดิมทำไม คือผมมาเก็บดาวเพื่อปลดล็อกไปเล่นด่านต่อไปนะครับผม โอเค ไปครับ ไปครับ อ้วน อ้วน สูงจัด รัสเซีย ค่อนข้างจะสุดติ่งกระดิ่งแมวในระดับหนึ่ง อ่า ไปครับ ไฟไหม้ ไฟไหม้หัวไม้ขีด ถุย ไฟล้างผมนะเธอ ไปครับ เอ้ย ตรงนี้ต้องเบรกกูจำได้ ว้า เป็นไง Checkpoint Checkpoint มีรถดิฟ อ๋อ ไม่ต้องเล่นท่า ตรงนี้กูจำได้ ชะลอเลย แหวน กูจะไม่ตาย กูจะไม่ตาย รอบนี้กูจะไม่ตาย โอเค ตรงนี้ต้องฟิป ฟิป ฟิป หนึ่งที หนึ่งทีเราไป ไปดิ โอ้ย โอ้โห ดู ไปซะสุดแมป โอ้โห มึงมาให้กู ให้กูตายแล้วกูมาเริ่มใหม่ กูก็ไม่โกรธนะ ไป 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 โอเค ฟิปใหม่ ฟิปใหม่ อึดจะปุ๊บ น่า โชว์เซียน โชว์เซียน อย่าตก อย่า เบรก กูเบรก เอือ โอเค ไปครับ ผมว่านี้ เฮ้อ เซ็งแบบ เออ เป็นทางเหมือนเดิม อย่ายืน อ่า ไปครับ เย่ กูจะไม่พลาดตรงนี้ จะไม่พลาด ไม่พลาด ไปดิ โอเค ต้องฟิป ฟิป ฟิป โอ้โห ต้องมาเจอตรงรถดิฟใหม่อีกแล้ว จะเอาสามดาวจะได้ไหมวะเนี่ย เออ โอเค วันนี้จะได้ไหมฮะ กะจะมาเล่นเกมนี้คลายเครียด มันจะหายเครียดไหมวะเนี่ย มันจะเครียดหนักกว่าเดิม โอ้ย ขึ้นไป ขึ้นไปดิวะ เออ ทำดี กูจะฟิป ต้องฟิป อย่างนี้ เฮ้ย ผ่านแล้วดี checkpoint checkpoint อยู่ไหน checkpoint อยู่นี่ ไปแล้ว ผ่านแล้วเว้ย โอ้ เฮ้ย กูไม่ได้ให้มึงเดา ขึ้นไป ขึ้นไป เออ ดีนะมี checkpoint ลงไปลุง ต้องมาขยันอะไรตอนนี้ เออ เออ ขึ้นไปสิหนู ไปครับ ยาวไป ขึ้นไป โอเค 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 จะตก จะตก ยังไปได้จังหวะนี้ ยังไปได้ครับ ยังไปได้ครับ เอ้ย ไอ้สัตว์เอ้ย ไหลอีกแล้ว เครื่องมึงกี่แรงม้าเนี่ยฮะ ไปแล้วฟิป ฟิป ฟิป เอือ กูฟิปตั้งแต่ตรงนี้เลย เอือ กูไม่เล่นแล้วสัตว์เอ้ย ไม่ต้องทำหน้า ปกติก็จะไม่รอดอยู่แล้ว โอเค ไม่ถึงแล้วครับ สามดาวผมว่า ยกหน้า อ๋อ จะถึงไหม ไม่ถึง เอ้ย อย่า ถึงว่ะ โอเค ด่านใหม่ครับ จังหวะนี้ แน่นอน ไอ้ยาชิชาเฮ้ย แว่นแหวน โอ้ อ้าว หวัดดีนะ น้องส้ม น้องส้มเสวย รอพี่ก่อน เอ้ย เอ้ยด่านนี้มันคุ้นๆ ตั้ง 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 เออ จ้า กูติดกองอีกแล้ว ไอ้ เอ้ย เอ้ย ไม่ได้ให้มึงมาเดา เออ น้องส้มกูไปไหนแล้วเนี่ย ลงน้ำ เอ้า ไม่มี ไม่ลงน้ำ มีสะพาน ไปสิครับพี่ ไปสิครับ เอ้ย อ้าย ขึ้นไป โอเค checkpoint แล้ว speed speed check เออ เดี๋ยว เดี๋ยว เบรก เบรก ถอยหลัง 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 ถอยหลังได้ไหม ไม่ได้ กูไม่เอาก็ได้ตังค์ โอเค ข้ามสะพาน เอ้ย ไม่ใช่ข้ามสะพาน ข้ามรถไฟ เฮ้ย เดี๋ยว โมเมนตัม กูคุ้นๆ อืด แอร์ หน้า เป็นไง รอบนี้ง่ายครับ ง่าย อุ้ย เฮีย มันไม่ง่ายตรงนี้แหละ เออ โอ้โอ้ ต้องมาโมเมนตัมใหม่หรือเปล่า ไม่ใช่ โอเค ไป ต้องฟิป ฟิป โชว์ความเก่าเกม เก่าเกมเต็มหน้า ต้องมาไอตรงนี้ใหม่ละ เออ โอ้ มาชนรถนะ จริงๆ โอ้ย กูละเซ็ง เฟก เออ เฮ้ย จะ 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 เอือ ว่าจะเล่นดีๆแล้วนะ ไปสิ รอติ่งไร เออ ทำดีลูก ลูกทำดีลูก ไปเลยลูก ไปเลยลูก ลูกไปเลย ไปเลย จังหวะนี้กูไม่ฟิปด้วย กูเก่าเกมพอ เอ้ย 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 เออ เป็นไง เป็นไง เริ่ม professional เป็นไง เจ้า โอเค เฮ้อ โอเค ก็เหนื่อยแล้ว ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ เออ ก็ปิดเทอมแล้ว ก็เดี๋ยวจะอัพคลิปให้ไม่รัว จะอัพคลิปให้รัวๆเลยนะครับผม โอเค เอาใหม่ <laughs> โอเค เอาใหม่ ก็ปิดเทอมแล้วก็นะ อืม ก็เดี๋ยวจะอัพคลิปรัวๆเลยนะครับผม โอเค บ๊ายบายครับ